สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 188 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันพฤหัสบดีที่ 25 มกราคม 2567 นะครับพี่เหมือนเช่นเคย มีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วนะพี่เนาะแล้วบอกได้เลยว่าราคาถูกๆราคาถูกๆขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้เลยว่าถูกจริงๆพี่แล้ว ก็เหมือนเช่นเคยนะพี่เนาะกติกาเดิมกติกาเดียวของเราก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนนะพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่สบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่แล้วอย่างที่อะไรที่ขาดไม่ได้ลืมไม่ได้เลยต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนน้องเข้ามารับชมและเข้ามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พิมพ์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยกราบขอบพระคุณจากใจจริงนะครับพี่ถ้าไม่มีพี่ๆเนี่ยน้องหมดแรงหมดกำลังใจแล้วนะพี่เนาะเอ้าวันนี้ลองดูนะพี่นะมีพระพอสมควรเลยมีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆพอสมควร ถ้าน้องไปไวเกินไปยามเย็นๆแบบนี้น้องจะไปไวให้นิดนึงเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามีพี่ท่านนึงบอกว่า นานเกินไปพี่ดูไม่ทันจบเพราะว่ามีภารกิจอย่างอื่นต้องทำต่อน้องพยายามกระชับเวลามาให้ ถ้าพี่อยากดูรูปเพิ่มเติมแจ้งน้องได้บอกน้องได้เนาะพี่เนาะทักทายไลน์มาก็ได้พี่เดี๋ยวน้องส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมได้นะครับพี่เนาะเอ้าลองดูพี่ๆลองดูนะครับพี่ ไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของพี่ๆจนมากจนเกินไปนะพี่เนาะเริ่มต้นรายการแรกเป็นพันเหรียญ หลวงปู่ขาววัดหลักสี่เหรียญเนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้2469พ.ศ. 2469เหรียญสวยๆห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้วัดหลักสี่แค่นี้เองพี่มีทั้งอย่างนี้เลยนะพี่เนาะลองดูถ้าพี่ชอบจัดไปเดี๋ยวนะ กล้องส่องพระน้องหายไปไหนแล้ว กล้องส่องพระน้องหายเอาอยู่นี่ สักครู่นะพี่นะ <laughs> ขออนุญาต กล้องส่องพระน้องอยู่นี่ลองดูครับพี่นี่สวยงามพี่ๆลองดูครับเหรียญคมๆชัดๆดีอยู่นะพี่นะเหรียญถือว่ายังดูคมชัดดีครับพี่2469สวยงามครับพี่เหรียญห่วงเชื่อมสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดู หลังยันโอ้โหเป็นไงพี่วัดหลักสี่ตัวหนังสือแบบนี้คลาสสิกสุดๆพี่เนี่ยเนาะเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมอย่างนี้นะพี่เนาะเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่อย่างนี้เอา400 บาท หลวงปู่ขาววัดหลักสี่เอาแค่400เท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่นะรายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่เหรียญชัยมงคลเสาห้านะพี่น้อง2516หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่พี่ๆลองดูสวยๆเหรียญนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยคมชัดมากๆครับพี่หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่สามชุกสุพรรณบุรีเสาห้าชัยมงคลนะพี่น้อง2516สวยงามจริงๆพี่ เหรียญด้านบ้านๆเหรียญได้ความบ้านๆแล้วเขาเอามาเลี่ยมใหม่นะพี่เนาะเอามาเลี่ยมใหม่ อย่างนี้ครับพี่ลองดูครับโอ้โหคลาสสิกดีพี่คลาสสิกดีคมๆชัดๆนะพี่นะนี่เลยโอ้โหหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ตัวหนังสือยังคมชัดรายละเอียดถือว่ายังดูคมชัดดีครับพี่สัก 80% 90% เนาะพี่เนาะสภาพเหรียญนี้นะครับพี่เนาะลองดูครับพี่สวยๆประมาณนี้เลยประมาณสัก 80-90% เสา5 2516เหรียญหลังยันยังดูน่ารักเลยครับพี่คมๆยังคมดีนะพี่นะวัดดอนไร่สามชุกสุพรรณบุรีแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอา400 บาท เหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ชัยมงคลนะพี่เหรียญชัยมงคลหลวงพ่อมุ้ยนะพี่เนาะเอา400เท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โล เหรียญหันข้างพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลแบบนี้เหรียญกำลังน่ารักเลยพี่ลองดูครับพี่วัดป่าอุดมสมพรสวยๆแบบนี้เนื้อทองแดงคลาสสิกดีพี่นี่ตัวหนังสือยังคมชัดนะตัวหนังสือยังคมชัดครับพี่ด้านหน้าก็ถือว่าคมๆดีพี่ๆลองดูนะครับพี่สภาพนี้ประมาณสัก90เลยผมตีให้90ได้เลยนะพี่เนาะถือว่ากำลังน่ารักเลยพี่นี่เลยครับพี่พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลแบบนี้ตัวหนังสือคมชัดครับพี่ตัวหนังสือยังคมชัดรายละเอียดถือว่ายังพอสมควรเลยพี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่ารักเลยทีเดียวนะพี่เนาะนี่เลยครับพี่วัดป่าอุดมสมพรสวยๆแบบนี้โอ้โหดูตัวหนังสือตัวยันคมชัดดีตัวหนังสือตัวยันคมชัดดีรายละเอียดถือว่ายังดูคมคมชัดๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท อาจารย์ฟั่นเอา400เท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่โอ้โหเหรียญนี้เธอบอกได้เลยเป็นไงพี่ผิวถึงแม้จะแบบแม่กระด้างกระด้างหน่อยนะพี่เนาะแต่ว่าซ่อนความสวยถือว่าเป็นผิวไฟซ่อนอยู่ข้างใต้อย่างนี้ครับพี่หลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายพี่ๆลองดูครับเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนเอ้ยวัดหลวงพ่อเงิน วัดอะไรนะหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม ชื่อติดปากอยู่พี่2518รุ่นสุดท้ายนะพี่เนาะนี่เลยครับพี่นี้หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมสวยๆเหรียญนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากๆพี่สวยมากๆเลยครับพี่ให้ 95% ไปเลย ให้เปอร์เซ็นต์ความสวยอยู่ที่ 95% ไปเลยพี่ดูตัวหนังสือคมชัดครับพี่ตัวหนังสือคมชัดดีรายละเอียดถือว่าคมชัดนี่ล่องลึกเป็นไงพี่สวยงามจริงๆครับพี่แกะบล็อกได้คมชัดมากๆหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเหรียญรุ่นสุดท้ายสวยๆแบบนี้สวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆตัวยันคมๆรุ่นสุดท้ายชัดเจนนะพี่น้องมูลนิธิ สุขศาลานุเคราะห์นครปฐม2518เหรียญนี้ผมบอกได้เลยว่า 95% พี่ถือว่าผิวสวยด้วยนะพี่น้องผิวสวยรายละเอียดคมๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบ เอา500 บาท เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเอา500เท่านั้นครับพี่โอ้โหเป็นไงพี่ ไม่แพงครับพี่ไม่แพงเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงพี่ๆลองดูครับถ้าชอบถูกใจจัดไปเนาะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่เหรียญรุ่น4หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหรียญ เขาเรียกว่าอะไรเหรียญรูปไข่เหรียญรูปไข่เหรียญกลมเหรียญรูปไข่เหรียญรูปไข่ไข่ปลารอบอย่างเงี้ยครับพี่ไข่ปลารอบแบบนี้นะพี่เนาะรุ่น4คมๆชัดๆนี่ลองดูครับพี่นี่ดูพระครูวิสัยโสพลวงเล็บอาจารย์ทิมเหรียญนี้ผมตีให้สัก 90% ได้เลยพี่ถือว่าผิวเปิดอย่างเดียวรายละเอียดยังคมชัดดีอยู่ครับพี่รายละเอียดยังถือว่าคมชัดดีอยู่ครับพี่ดูรายละเอียดคมๆดีอยู่นะพี่นะผิวเขาเปิดไปบ้างแล้วพี่ผิวเขาเปิดไปบ้างแล้วพี่เนาะสวยงามดีครับพี่สวยงามดีเหรียญรุ่น4เหรียญไข่ปลารุ่น4พระหลวงปู่ทิมเอ้ยหลวงปู่ทวดพี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้แบบนี้สวยงามดีครับพี่เนื้อทองแดงสวยๆรายละเอียดยังถือว่าคมชัดดีพี่ผมตีความสวยองค์นี้ให้ 90% สวยงามจริงๆพี่พระครูวิสัยโสพลวงเล็บอาจารย์ทิมแบบนี้สวยงามพี่จะดูเป็นไงครับคมชัดดีนะพี่น้องผิวอาจจะเปิดไปบ้างแต่ว่ายังดูคมแน่นอนพี่อย่างเงี้ยเอา400 บาท รุ่น4ไข่ปลารุ่น4เอาแค่400พอนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนี่เลยโอ้โหเต่าเล็กๆน่ารักน่าใช้เต่าเล็กๆน่ารักน่าใช้เนื้อหาแบบจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดเลยพี่ดูนี่เนื้อเหลืองอมเขียวแบบนี้โอ้โหดูคลาสสิกสุดๆพี่นี่เหลืองอมเขียวแบบนี้เป็นไงพี่เต่าหลวงพ่อเงินเล็กๆครับพี่เป็นพิมพ์เล็กๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่พิมพ์เล็กๆแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่ดูนี่ลองดูครับพี่นี่ คลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีครับพี่ <coughs> เต่าองค์นี้ได้ถือได้ความคลาสสิกเลยพี่เล็กๆดีพี่เล็กๆน่ารักดีเนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่เหลืองอมเขียวสวยๆจริงๆครับพี่นี่ดูสวยงามครับพี่สวยงามเนาะเต่าเล็กๆน่ารักดีเล็กขนาดนี้กำลังเหมาะเลยพี่น่าเอาไปห้อยคอพี่น่าไปห้อยคอเนาะพี่เนาะนี่เลยเต่า โภคทรัพย์เนาะพี่เนาะเอา300 บาท300เท่านั้นครับพี่เอ้ารายการต่อมาเป็นน้ำเต้าน้ำเต้าเรียกทรัพย์น้ำเต้าดูดทรัพย์ก็ว่ากันไปพี่ลองดูอันนี้เป็นหลวงพ่อสดนะพี่นะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ พี่ลองดูนี่เขาต้องส่องสะท้อน เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวนะพี่นะนี่ พี่ลองดูเห็นไหมครับพี่เห็นไหมครับ เขามีรูปอยู่ข้างในนะที่จริงอะคมชัดเลยพี่เดี๋ยวนั้นน้องจะพยายามทำให้ดูเหมือนพี่ตาพี่ดูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้พี่ลองดูเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูดีกว่านะพี่เนาะเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูดีกว่าเห็นไหมเอ่ยลงกล้องแล้วต้องลงกล้องต้องดูจากฝั่งนี้นี่อ้าวเนี่ยพี่ อย่างนี้เลยครับพี่อุ๊ย เขียวเหนียวซับพี่ลองดูครับนี่เลยสวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆนี่ครับพี่นี่เขาจะเขียนว่าพระครูสดนะพี่เนาะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะเนี่ยครับพี่ รูปข้างในเป็นรูปนั่งอยู่หน้า โต๊ะหมู่นะพี่เนาะประมาณนี้ครับพี่เนี่ยครับพี่น้ำเต้าเรียกทรัพย์น้ำเต้าดูดทรัพย์หลวงพ่อสดนะพี่เนาะ นี่เลยครับพี่นี่สวยงามดีพี่สีเขียวเหนียวซับสวยงามจริงๆพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะเอาไป300 บาท อย่างนี้เอาแค่300ครับพี่น้ำเต้าสีเขียวสวยจริงๆเอาแค่300นะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้ก็ถือว่าสวยนะพี่นะองค์นี้ก็ถือว่าสวยคมๆล่ำๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ตามสไตล์พระหล่อโบราณหล่อเก่าๆสวยงามดีพี่มีความมีเสน่ห์คลาสสิกดีนะพี่เนาะใต้ฐานตะไบแบบนี้โอ้โหดูการเก็บตะไบเก็บแทงตะไบตะไบเก็บจากช่อนะไม่จากช่อนะพี่เนาะเดี๋ยวเนาะ น้องมีชุดช่ออยู่ชุดหนึ่งเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวน้องเอามาแบ่งปันนะพี่เนาะไม่รู้พี่ท่านใดชอบหรือเปล่านะได้มาบ้านๆดีพี่ วันนี้เอาองค์นี้ก่อนเอาวันนี้เอาองค์นี้ก่อนพี่ดูเก่าๆแบบนี้เนื้อหาแบบนี้พี่คลาสสิกดีนะพี่นะเก่าๆคลาสสิกดีพี่ลองดูนะครับพี่สวยงามพี่หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินอย่างนี้พี่ได้มาบ้านๆเลยพี่ดู เขาเรียกว่าอะไรนะคราบน้ำแดงนะพี่เนาะคราบแดงนะพี่คราบสนิมแดงเกาะผิวแล้วเห็นไหมครับพี่คราบสนิมแดงเกาะผิวแล้วบ่งบอกถึงว่าความเก่าเนี่ยเก่าเปิกเลยพี่ๆลองดูครับพี่อย่างเงี้ยน้องก็เอาไม่แพงเลยพี่นะอย่างนี้น้องก็เอาไม่แพงเอามาแบ่งปันพี่ๆลองดูครับพี่นี่รอยตัดช่อแบบนี้สวยๆดีครับพี่รอยตัดช่อตะไบตัดช่อแบบนี้สวยๆดีพี่ๆลองดูครับพี่ดูคลาสสิกดีพี่คลาสสิกดีล่ำๆเนาะพี่เนาะถือว่าดูล่ำๆดีอย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบนะเอาไป400 บาท หลวงพ่อเงินล่ำๆแบบนี้เอาแค่400ครับพี่ในการต่อมาเป็นชินราชใบเสมาครับพี่ชินราชใบเสมาสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่ชินราชใบเสมาสวยๆหลังลายผ้าโอ้โหคลาสสิกดีพี่ชินตะกั่วสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับเนี่ยคลาสสิกดีนะพี่เนาะถือว่าคลาสสิกดีพี่นี่เลยจี๊ดจ๊าดโดนใจพี่ๆไหมครับแบบนี้สวยงามสวยงามดีนะพี่เนาะนี่ลองดูครับพี่ชินตะกั่วเก่าๆแบบนี้ ชินราชใบเสมาชินตะกัวเก่าๆสวยงามดีพี่ดูนี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปนะหลังลายผ้าสวยๆแบบนี้ครับพี่คลาสสิกดีถ้าพี่ชอบอย่างเงี้ยเอาแค่300 บาท ชินราชใบเสมาเอาแค่300 บาทครับพี่ลองดูเลยพี่ไม่แพงเนาะพี่น้องไม่แพงรายการต่อมาอุ้ยขออภัยครับพี่อันเนี้ยเป็นพระ นางกวักนะพี่เนาะอันน้องไม่ทราบที่เป็นนางกวักสองหน้าเลยนะพี่นะนางกวักสองหน้าเลยเป็นพระเนื้อดินแบบนี้ครับพี่เขาปั๊มขึ้นมาอย่างเงี้ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเกจิท่านใดนะพี่เนาะหรือเป็นทางไหนถ้าพี่ทราบรบกวนบอกน้องด้วยเผื่อน้องเจอคราวหน้าจะได้ มีข้อมูลนะพี่เนาะวันนี้ให้กินตับกินไตไปก่อนนะพี่อย่างเงี้ยน้องไม่ทราบที่นางกวักแบบนี้สวยงามดีพี่เนื้อดินเนื้อผงแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามจริงๆพี่อย่างนี้เลยครับพี่ดูโอ้โหดูคลาสสิกดีนะพี่นะผมดูว่าเก่าเก่าดีก็เลยเอามาแบ่งปันพี่ๆนะครับพี่ไม่ทราบที่หรอกแต่ว่าดูว่าเก่าดีคลาสสิกดีจริงๆพี่เนี่ยเป็นพระเนื้อผงแบบนี้พี่ๆลองดูเขากดพิมพ์เป็น นางกวักสองหน้าเลยก็คลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งนะพี่เนาะแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาแค่300 บาท นางกวักไม่ทราบที่เอาไปแค่300พอครับพี่รายการต่อมาเป็นเต่า พญาเต่าเรือนหลวงพ่อหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่าแบบนี้ครับพี่มีรอยจานตั้งล่างนะพี่เนาะแล้วมีตะกรุดหนึ่งดอกแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ตะกรุดหนึ่งดอกนี่พี่ๆลองดูนี่พญาเต่าเรือนด้านบนเนี่ยเขาเป็นเหมือนพิมพ์ประภามณฑลเลยพี่เนาะเหมือนพิมพ์ประภามณฑลข้างอุแบบนี้พี่เนื้อชินตะกั่วเก่าๆสวยงามดีคลาสสิกมากๆพี่ๆลองดูมีตะกรุดหนึ่งดอกแล้วมีรอยจานอยู่ข้างใต้แบบนี้โอ้โห คลาสสิกจริงๆพี่อย่างเงี้ยอุแม่เป็นไงพี่เข้มขลังดีเนาะพี่เนาะเนี่ยข้างบนเป็นอย่างนี้นะครับพี่เป็นพิมพ์เหมือนพิมพ์ประภามณฑลข้างอุแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆมีตะกรุดหนึ่งดอกแล้วมีรอยจานอย่างนี้เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่สุขเนาะพี่เนาะวัดปากคลองมะขามเฒ่าเอา400 บาท อย่างนี้เอา400 บาทครับพี่ไม่แพงไม่แพงเอาแค่400เท่านั้นครับพี่รายการต่อมาอันนี้โอ้โหไม่รู้พี่ๆจะทราบหรือเปล่าเนาะหล่อโบราณหลวงปู่ปั้น วัดหาดทนงนี่พี่ๆลองดูแล้วเป็นพิมพ์สองหน้าแบบนี้ครับพี่พิมพ์สองหน้าแบบนี้สวยงามคลาสสิกดีพี่ๆลองดูอันเนี้ย เป็นพระท้องถิ่นนะพี่น้องพระท้องถิ่นเหรียญหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่พระท้องถิ่นอุทัยถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำวัดไม่ผิดเอ้ยถ้าจำจังหวัดไม่ผิดนะพี่เนาะไม่อุทัยก็อยุธยาแต่ผมว่าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นอุทัยธานีนะพี่นะหลวงปู่ปั้นหลวงปู่ปั้นวัดหาดทนงพี่ๆลองดูนะพี่นะสวยงามดีครับพี่เก่าๆดีเนี่ยพี่ดูได้ความเก่าด้วยความคลาสสิกของพระหล่อโบราณหลวงปู่ปั้นวัดหาดทนงเก่าๆเขาว่าประมาณปี2460ประมาณนั้นนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ถ้าพี่ชอบนะเก่าๆแบบนี้ครับพี่เอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงนี่เลยนี่ได้มาจากบ้านในพื้นที่อุทัยธานีผมได้มาจากอุทัยอะพี่แต่จำไม่ได้ว่าอุทัยหรือว่าเป็นพระในจังหวัดอุทัยหรือเป็นจังหวัดอยุธยาแต่ผมคาดว่าจะเป็นอุทัยธานีนะพี่นะหลวงปู่ปั้นวัดหาดทนงพี่ๆลองดูอย่างเงี้ยเหรียญหล่อโบราณหล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้กำลังน่ารักน่าใช้แบบนี้ครับพี่หลวงปู่ปั้นเอา400 บาท พิมพ์สองหน้านะพี่เนาะพิมพ์สองหน้าแบบนี้เอาแค่400ครับพี่เอ้าใกล้จะหมดแล้วนะพี่นะคลิป EP 188ใกล้จะหมดแล้วพี่ๆลองดูเอ้าลองดูอันนี้พี่โอ้โห พี่ๆบอกชอบจริงๆเลย พระลีลาช่วงนี้เป็นกระแสพระลีลามาเยอะมากมีพระลีลาลงเป็นหมดลงเป็นหมดพี่ๆลองดูนะครับพี่อันนี้เป็นชินตะกั่วขนาดใหญ่ๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ลีลาชินตะกั่วแบบนี้ใหญ่ๆเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วพี่เจ้าของก็ช่างเอาไปเลี่ยมเนาะบอกโอ้โหใหญ่ขนาดนี้ร้านไหนรับทำเนี่ยส่วนใหญ่งานใหญ่ๆแบบนี้บางร้านก็ไม่รับทำนะพี่นะเพราะว่าเสียเวลาเขาพี่เพราะว่าเขาต้องขึ้นเพจใหม่หมดเลยนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ลองดูนะครับพี่ลีลาชินตะกั่วเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่โอ้โหต้องลงกล้องไหมเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนิดนึงแล้วกันพี่เพราะว่าลงกล้องไปมันก็จะแบบเห็นจุดอย่างนี้เลยนะพี่เนาะสวยงามดีพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้คลาสสิกดี เนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ดูนี่เลยสวยงามจริงๆพี่ ลีลาชินตะกั่วเก่าๆความคลาสสิกสุดๆอย่างนี้พี่ๆลองดูถ้าชอบจัดไปนะพี่เนาะถ้าชอบจัดไปครับพี่อย่างเงี้ยลองดูนะพี่นะลีลาชินตะกั่วเก่าๆแบบนี้เอา400 บาท เขาเลี่ยมให้เรียบร้อยแล้วพี่ขนาดองค์เล็กเมื่อวานผมเอา300พี่ๆบอกปิดอย่างไวอันนี้องค์ใหญ่เอา400แล้วเลี่ยมให้ด้วยพี่เอาลองดูพี่ๆยังไงก็คุ้มพี่เอามาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมนะพี่เนาะนี่รายการต่อมาอันนี้น้องไม่ทราบที่บอกตามตรงว่าไม่ทราบที่เป็น จะผมตอนแรกดูว่าจะเป็นโสธรนะจากบ้านที่ผมเอามาเนี่ยบอกจะเป็นโสธรแต่เอามาดูจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยเหมือนโสธรเท่าไหร่นะพี่เนาะไม่ค่อยเหมือนหลวงพ่อโสธรเท่าไหร่แต่เขามีเลี่ยมจับขอบไว้อย่างนี้เขามีเลี่ยมจับขอบข้างในแล้วเขาเลี่ยมพลาสติกทับไว้อีกรอบหนึ่งนะพี่เนาะเก็บไว้สวยงามจริงๆพี่เนื้อหาโลหะเนี่ยบอกได้เลยว่าคลาสสิกสุดๆพี่อย่างนี้พี่ๆลองดูเป็นพระหล่อนะพี่นะอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อเหรียญหล่อ เหรียญหล่อสวยๆแบบนี้เนี่ยพี่ดูโอ้โหดูเนื้อหาโลหะคลาสสิกจริงๆพี่นี่ดูในซอกเป็นไงพี่เนื้อหาโลหะนี่แบบจี๊ดจริงๆพี่นี่ดูพระหล่อแล้วพี่ตามสไตล์พระหล่อเนาะพี่เนาะแบบนี้อันนี้น้องไม่ทราบว่าเป็นพระพุทธที่ใดนะพี่เนาะไม่ทราบจริงๆพี่พยายามหาข้อมูลแล้วแต่ว่าไม่เจอเอาลองดูนะพี่นะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่พระหล่อเก่าๆแบบนี้สวยงามดีพี่ดูเนี่ยพี่พระหล่อนะเป็นพระหล่อเก่าๆคลาสสิกดีพี่นี่หล่อเก่าๆคลาสสิกดีจริงๆครับพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเลยนะพี่น้องดูงานหล่อเก่าๆแบบนี้แล้วผมบอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันไม่แพงพี่แค่ค่าเลี่ยมเนี้ยก็เป็นร้อยแล้วพี่เนี่ยแค่ค่าเลี่ยมเป็นร้อยแล้วพี่อันเนี้ยผมไม่ทราบที่เอาแค่300 บาท พระพุทธไม่ทราบที่เหรียญพระพุทธหล่อเก่าๆไม่ทราบที่เอาแค่300ครับพี่และรายการสุดท้ายเป็นเหรียญกันภัยชื่อดีมากๆพี่ เหรียญกันภัยหลวงปู่แพ้วสวยๆแบบนี้ครับพี่หลวงปู่แพ้วปวโรอายุ98ปีหลวงปู่แพ้ววัดลางหมันนะพี่นครปฐมนะพี่เนาะสวยงามดีพี่ดูโอ้โหเป็นไงพี่แวววาวดีไหมพี่ผิวไฟส้มๆแดงๆแบบนี้สะท้อนตาโดนใจพี่ๆไหมครับพี่กันภัยหลวงปู่แพ้วสวยๆรุ่นพิเศษแบบนี้สวยงามดีครับพี่รายละเอียดคมชัดพี่ๆลองดูเหรียญเนี้ยโอ้โหติดแค่ผิวบางจุดเขาจะโดนสัมผัสนะพี่เนาะผมให้ไปเลย 90% เพราะว่ารายละเอียดคมชัดมากๆพี่รายละเอียดคมๆชัดๆมากๆพี่ลองดูที่มือรอยเหี่ยวย่นคมชัดครับพี่ต่อโค้ดคมๆต่อโค้ดติดคมชัดโค้ดพิเศษคมชัดแบบนี้ตัวเลข98ก็คมชัดครับพี่นี่โค้ดดาว98แบบนี้นะพี่เนาะตามอายุหลวงปู่นะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่หลวงปู่แพ้วปาวโลผิวไฟแดงๆแบบนี้ผมตีให้ได้ 90-95% เลยนะความสวยนะพี่ความสวยอยู่ที่ 90-95% ไปเลยพี่ๆอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะเขามีเลี่ยมเรียบร้อยแล้วครับพี่เดี๋ยวนี้อย่างที่แจ้งครับพี่แค่ค่าเลี่ยมก็เป็นร้อยแล้วพี่อย่างเงี้ยหลวงปู่แพ้วนะพี่เอา400 บาท พี่ฟังไม่ผิดเหรียญกันภัยหลวงปู่แพ้วขนาดใหญ่นะพี่นะขนาดใหญ่ๆแบบนี้ผิวไฟส้มๆแดงๆกำลังสวยเลยพี่อย่างเงี้ยเอาแค่400 บาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป EP 188 น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วพี่ๆลองดูนี่เลย ทั้งหมดมีประมาณนี้ครับพี่ทั้งหมดมีประมาณนี้พี่ๆลองดูนะครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้ อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยเนาะพี่เนาะวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่ยามเย็นวันพฤหัสแบบนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ